เพื่อนๆสะดวกคอมเมนต์ กดไลค์ กดติดตามช่องสาวจันนำเด้อ เมนูสุขภาพสำหรับมื้อนี้ก็จบลงแล้วจ้า ก็หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆสิได้ไอเดียการแบ่งปันของสาวจันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดติดตามช่องสาวจัน ขอบคุณค่ะ